ครับผมสุดท้ายก็ อี พี ที่ห้าครับบรรยากาศชิวๆ อี พี ตอนจบนะครับของภูสระดอกบัวนะครับ ผมก็นั่งชิว กินคุยนะครับไลฟ์สดกับพี่น้องๆนะครับ ตอนจบแล้วนะครับภูสระดอกบัวคลิปนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับภูสระดอกบัวอยู่บนภูจะเป็นสระนะครับมานั่งกิน หมูย่างนะครับทานกาแฟ ไลฟ์สดคุยพี่น้องๆนะครับบรรยากาศให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับภูสระดอกบัวอำเภอดอนตาลมุกดาหารนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะ จบแล้วนะครับ ที่ต่อไปสุเขตสุดแดนจะพาไปเที่ยวไหนก็ พี่น้องช่วยติดตามและให้กำลังใจให้สุเขตสุดแดนด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวหามาชมให้ใหม่นะครับบรรยากาศพาเที่ยวแถวมุกดาหารนะครับและนี่ก็นั่งชิวกินหมูย่างก่อนนะครับ ภูสระดอกบัวนะครับข้างบนนะครับนี่เป็นอ่างเก็บน้ำภูสระอุทยานนะครับ ภูสระดอกบัวจะเดินเข้าไปอีกประมาณ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับอยู่บนภูนะครับใช้เวลาเดินทางขึ้นไปนะครับจะเป็น อ่างน้ำที่มีสระน้ำที่มีดอกบัวอยู่บนภูนะครับ ได้ยินเขาบอกมาแต่ว่าผมยังก็ไม่เคยขึ้นไปเหมือนกันนะครับใช้ระยะเวลาสูงนะครับตอนนี้ผมก็เก็บของนะครับเก็บของกินแล้วไลฟ์สดเสร็จแล้วนะครับเก็บของเก็บของอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับที่มาไลฟ์สด แล้วก็คุยคุยให้พี่น้องชิวๆทางภูสระดอกบัวให้พี่น้องฟังแล้วก็เห็นนะครับ เก็บของกลับนะครับ นี้สุดเขตพาเที่ยวก็ เที่ยวเสร็จแล้วนะครับทริปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็เที่ยวให้สนุกนะครับแล้วก็ก็เก็บนะครับ เก็บอุปกรณ์นะครับเก็บทำความสะอาดนะครับเผื่อพี่ๆน้องๆจะได้มาเที่ยวอีกนะครับจะไม่สกปรกนะครับอุทยานนะครับ ภูสระดอกบัวนะครับใครมาก็แวะเวียนนะครับ บรรยากาศดีครับช่วงฤดูหนาวนี้ครับเย็นๆสบายนะครับนั่งชิวๆกินกาแฟเสร็จ นะครับเก็บโต๊ะกินน้ำนะครับก็เพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็สายแล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะครับ ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บอุปกรณ์เก็บโต๊ะนะครับ เดินทางกลับบ้านต่อไปนะครับหยิบหน้า ฟ้าใหม่สุดเขตจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับไปนั่งชิลที่ไหน ก็ฝากพี่น้องๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เก็บโต๊ะเก็บอุปกรณ์นะครับ อย่าทิ้งเศษขยะนะครับฝากเน้นย้ำ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนไปเที่ยวไหนอุทยานที่ไหนก็ เอามาแล้วก็เอากลับด้วยนะครับเนี่ยผมก็เก็บอุปกรณ์กลับนะครับผมก็มีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับขาตั้งกงตั้งกล้องนะครับเตาปิกนิกปิกนิกนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเดินทางกลับบ้านนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเริ่มแดดเริ่มร้อนนะครับ เก็บของขึ้นรถก็ประมาณ สองเที่ยวนี่แหละครับแพ็คของแพ็คของนะครับ รอบที่สองนะครับก็เป็นเต็นท์ไอ้ไม่ใช่เต็นท์นะครับเป็นเก้าอี้นะครับ เป็นโต๊ะนะครับ เพื่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ กลับบ้านนะครับ หาตั้งกล้องนะครับ หรือไม่ได้เลยนะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ย หาตั้งกล้องของเรานะครับ เก็บความสะอาด วันนั้นก็ประมาณวันที่สามสิบได้มั้งครับ สามสิบ สามสิบ ตอนเช้านะ กลับบ้านนะครับ สามสิบ ธันวาตอนเช้า อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ตรวจเช็คดูนะครับ ครบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เดินทางกลับบ้านได้นะครับ เราก็ใส่หมวกกันน็อกนะครับ แพ็คคงแพ็คของมัดชงมัดเชือกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเดินทางกลับบ้านกันนะครับ สายแล้วนะครับ มีภารกิจต่อไปก็คงจะเป็นเฉลิมฉลองนะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ ก็ออกจากอุทยานนะครับ ภูสาดอกบัว นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ภูสา สะอาดสะอ้านนะครับ พี่น้องเรียนเชิญนะภูสาดอกบัวนะครับ นี่ครับ มุกดาหาร อำเภอดอนตาลนะครับ ก็มาถึงปากทางก็แวะดูสักนิดนึงว่าเวลาก็แปดโมงกว่านะครับ แปดโมงสิบสองนาที เดินทางกลับบ้านนะครับ ออกจากอุทยานออกมาก็ภูสาดอกบัวประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละครับ เข้าไปนะ ไม่ไกลครับ นี่ปากทาง เลี้ยวขวาจะไปอำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโส เลี้ยวซ้ายก็ดอนตาลมุกดาหารนะครับ ก็ขับประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถึงบ้านนะครับ นี่ ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ เส้นทางดอนตาลนะครับ เลี้ยวซ้ายมาดอนตาล มุกดาหาร ขวาก็ไปเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสนะครับ เป็นทางผ่านครับ ไม่ไกลครับ ประมาณห่างจากอำเภอดอนตาลประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ภูสระดอกบัวนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ บ้านเรียบร้อยครับ ในสวัสดิภาพก็สายนิดนึงนะครับ ประมาณแปดเก้าโมงเก้าโมงนี่แหละครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ บ้านอ่ะสองตัวก็รอรับนะครับ สหายสองตัวรอรับถึงบ้านนะครับ เก็บของลงนะครับ นะ ลูกสายก็สาวรอรับแล้วนะครับ น้องข้าวตูเก็บของลง อยู่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับ เป็นกำลังใจให้สุดเขตสุดแดนนะครับ โปรดติดตามด้วยนะครับ สุดเขตสุดแดนนะครับ คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ